ไปไหน เข้านี่ไหม นี่เข้านี่ไหม เข้า
เต็ม
<laughs> เต็ม แอะแอะแอะ เต็ม <laughs> มาพี่น้อง มื้อนี้เฮากะเต็มเบิดพี่น้อง อุ้ย มุ้ยหม่องนั่งพี่น้อง ไปแล้วที่ว่าพวกก็มีอยู่นะที่เนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ และสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พบกันเลยครับพี่น้องเนาะ บ่าวสุขบ้านนาพี่น้อง คนเก่าคนเดิมเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้หมู่ก็สิพาไปตึกใหม่พี่น้อง มาพี่น้องเห็นบ่ อ่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะ ก็อย่าลืมพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกันเก่าพี่น้อง บ่าวสุขบ้านนาพี่น้องเนาะ คนเก่าคนเดิมพี่น้อง เอ้า นี่ก็หมู่พี่น้องเนาะ ย่างไปตึกใหม่พี่น้องเนาะ เพิ่นไปเฮียนหนังสือว่าซั่น ไปเรียนไปหยังนี่ หยังนี่ ไปทางนี้ไหม พี่น้องเนาะ เอ้า พี่น้อง เฮาไปย่างไปเดินไปสิพี่น้อง เข้าที่ตึกใหม่พี่น้อง ฮะ พี่น้อง เฮาก็ย่างเดิมย่างพี่น้อง มีคนสวนเนี่ยนะพี่น้องมื้อนี้ มาพี่น้อง เอาพี่น้อง มีสวนแน่พี่น้อง ทำความสะอาดพี่น้องเนาะ อ้าว โอ้ย ฮ้อนๆ พี่น้อง มาตึกพี่น้องเนาะ ฮ้อนหาง โอ้ เย็น เย็นมาเนี่ย ตุ๊กชอบไหมนี่ นี่ตุ๊กเห็นไหม ชอบไหม นี่ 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 ตุ๊กไม่มีแล้ว เต็มแล้ว <laughs> ไม่มีที่นั่งแล้ว <laughs> ไปข้างล่างไหม ข้างล่างไหม ฮะ เต็มแล้วนู่น เต็มแล้ว ไม่มี
นั่งได้
โอ้ พี่ไง เร็ว ข้างล่าง ข้างล่างมีไหม ไม่มีแล้ว อ่ะ พี่น้อง คนนั่งก่อนนะพี่น้อง คนนั่งเต็มมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ว่าซั่น เห็นไหม นี่ตุ๊ก ตุ๊กเยอะแยะ นู่นนู่นเยอะแยะ <laughs> นั่งไหม นั่งไหม นู่น ฮะ อ่ะ พี่น้องเฮา ย่างคือเก่าพี่น้อง ย่างไปย่างมาพี่น้อง บ่ได้ไปไสพี่น้อง เต็ม ที่นั่งเต็มพี่น้องเอ้ย ที่นั่งพี่น้อง ตรงข้างล่างพี่น้องเนาะ ตึกพี่น้องเอ้ย งามพี่น้อง ตรงข้างล่างก็พี่น้อง สวยงามมากพี่น้องเนาะ วันนี้ มาคือเก่าพี่น้อง ไปนั่งเล่นที่ป่าไหม นี่ นี่ ป่ามันลอยได้ไหม ดอนดินที่ว่าพี่น้อง เป็นพี่น้อง โอ้ พี่น้อง งามหลายพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยพี่น้อง เต็ม นั่งไหม รถเอาไหมรถไหมไปดูไหม รถเที่ยวอย่างรถที่ว่าพี่น้อง <coughs> มันเป็นรถไฟฟ้าใช่ไหม ไหมรถไฟฟ้า ไปนู่น
นั่งได้ใช่ไหม
นั่งได้
พี่ตุ๊กโทรหาพี่ไปก่อน
มาดูเที่ยวพี่น้องรถป้า ตุ๊กตุ๊กอะไรไหม เท่ไหม โอ้พี่น้องรถพี่น้อง รถไฟฟ้าทันสมัยพี่น้องโอ้สุดยอดพี่น้อง ราคาหลายล้านได้พี่น้องราคา ใช่ไหม เอาพี่น้องฮะ ไม่เขามาให้ไปแล้ว ไม่รู้ ไปนี่ได้ไหม มันตกนะ พี่น้องเห็นบ่ บ่ได้ไปไสพี่น้องเนาะคือเก่าพี่น้องบ่ได้ไปไสพี่น้อง ตุ๊กตุ๊กโน่ นี่มี ตุ๊ก ตุ๊ก มาเห็นรถตัดพี่น้องเป็นรถตัดพี่น้อง ย่างไปย่างมาพี่น้องเนาะหาหมองนางพี่น้องมีหมองนางพี่น้อง หาหมองนางได้ไปเด้ <laughs> มีหมองนาง นั่งนั่งนั่งอะไรไหม ที่มันกลอยไปกลอยมานะนั่งไหม นี่ ไปไหน เข้านี่ไหมนี่เข้านี่ไหม เข้า
โอ้เต็มเลย
<laughs> เต็มแอลแอลแอลเต็ม <laughs> มาพี่น้องวันนี้เขากะเต็มเบิดพี่น้อง อุ้ยมุ้ยหมองนางพี่น้องไปแล้วที่ว่าพวกก็มีอยู่นะที่เนาะมีอยู่ ไปไหมไป ฝั่งนู้นเนี่ย ฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนู้นเขาดูนะ ไม่มีไหม เต็มแล้วไม่มี มีที่นั่ง นั่งที่ไหนวะเนี่ยฮะ นั่งไหนวะ โอ้ พี่น้อง ย่างไปย่างมาพี่น้อง บ่ได้ไปไสพี่น้อง หาหม่องนั่งบ่มี ฝรั่งน้อย นั่งไหนวะ เนี่ย ได้ไหม ครับ อ่ะ พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องฮะ ไป หนึ่ง สอง อ่ะ หนึ่ง สอง
อ่ะ เดี๋ยวน้องเขาจะ
อ่ะ พี่น้อง หาหม่องนั่งพี่น้อง ตุกซะมัน ตุก โอ้โห โอ้ย ตายแล้วบัดนี้ ครับพี่น้อง